ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างออสนะครับวันนี้พามาดูโครงหลังคานะครับมาดูว่าวิธีการติดโครงหลังคาของช่างออสเป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะจ้างช่างออสต่อไปก็แล้วกันนะครับอันนี้สำหรับเหล็กกาวไนท์อันนี้ช่างออสเอ่อใช้ความหนาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดสี่มิลครับ
หนึ่งจุดสี่ มิล
ครับผม
นะครับก็อันนี้ระยะห่างประมาณเท่าไหร่ครับ
แปดสิบเซน
ระยะห่างแปดสิบเซนนะครับสำหรับแปร
ใช่ ใช่แต่
แปรนะ
แปดสิบเซน
นี่นะครับแล้วก็จังทันนะ
ชั้นพันก็แบ่งช่อง
แบ่งช่อง
ถ้าถ้าสามเมตรก็ช่องละสองตัว
ช่องละสองตัวสามเมตรนะ
ใช่สามเมตรใส่สองตัวสี่เมตรสามตัว
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็อันนี้นะครับช่างออสนะครับจะเห็นว่าเป็นเป็นถักนะช่าง
ใช่ใช่
ทำไมต้องถักแบบนี้
มันจะได้แข็งแรงครับ
ถักถักตรงแบบนี้ได้เลยนะ
ได้เลย
นี่นะครับก็ระยะห่างก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
ถ้าถักสี่สิบ ถักไว้ยิงแผ่นสี่สิบเซน
อ๋อด้านหน้านะครับด้านหน้านู้นสุดเลยนะ
ไว้ยิงแผ่น ใช่ใช่
โอเคความหนาของเหล็กกาวไนท์นะครับประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดสี่ มิล
ใช่ครับ
นะครับ หนึ่งจุดสี่ มิลนะครับอันนี้นะครับอันนี้เอ่อเป็นความต้องการของช่างออสหรือว่าเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
นี่นะครับก็ช่างออสด้วยแหละนะครับก็ต้องบอกว่าขนาดนี้ถึงจะไหวอะไรแบบนี้นะครับก็อันนี้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับแค่แงก็เอามาฝากนะครับก็สำหรับงานช่างออสนะครับวันนี้หลังคาทำไปกี่วันแล้วช่าง
สามวันแล้ววันนี้วันที่สี่
คาดว่าทำไม่เต็มวันหรอกนะ
ใช่ฝนมันตกครับ
ฝนมันตกนะครับตกสามสี่วันแล้วนะครับตกอยู่งั้นเองนะครับผมจะมาถ่ายก็มาไม่ได้
เมื่อวานก็ตก
อ่าตกเกือบทุกวันนะครับก็ ก็งานลักษณะของช่างออสนะพี่นุ้ยซูมให้ดูที่หัวเสาหน่อยครับ อ่าแบบนี้นะครับใช้หนวดที่เสาเลยนะแบบนี้เวลาเราก่อขึ้นไปแล้วก็โปะปูนที่หัวเสาได้เลย
ใช่ ใช่โปะได้หมด
นี่นะครับแบบนี้นะครับเหมือนกันนะ
อย่างนี้เดี๋ยวเราตีล็อกตีล็อก
นะครับ อ่าเพราะว่าอันนี้นะครับได้ฉากอยู่แล้วนะ ก็นี่นะครับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแค่เส้นแงะเอามาฝากอันนี้วิธีการทำนะครับเอ่อ โครงหลังคาอะไรนะช่าง
ส่งโมเดิร์น
ทรงโมเดิร์นหมาแหงนนั่นแหละนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากได้จ้างช่างออสไปทำงานนะครับฝากเบอร์โทรหน่อยช่าง
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกครับ
นี่นะครับผมก็งานดีๆนะครับแค่แงะมาฝากกันแล้วกันเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ